อืม
ขึ้นเหรอ
เดี๋ยวกันนะคุณเหรอน่าจะใช่นะครับ สวัสดีครับทุกคน <coughs> ฮาหลีโพ นอนไหมโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปนอนก่อนนะทุกคนไว้เจอกัน ไปไหนมีบอกหรอกนะ ไม่บอกหรอก คุณไม้เหรอคุณไม้เหรอ ฮัลโหล 大家好สวัสดีครับ Hi North Breaking my heart baby พี่ต้องสวัสดีครับสวัสดีครับ13เจอกันครับผม พี่โบ พี่โบนะฮะ เออ ทำไมหล่อจังเลยนะครับ นั่นสิเป็นคำถามที่หาคำตอบไม่ได้แต่ก็หล่อจริง นะฮะ หล่อตลอดเลยนะฮะนะฮะสุดยอดมากเลยครับ ชมตลอดเลยแหมเราก็ชมตลอดเลย สวัสดีครับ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  เออ ทำไมสวย แน่นอนนะ ผอมลงเยอะนะฮะฟิตเนสไปหนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะผอมเลยนะฮะ ฟิตเนสหนึ่งครั้งผอมเลยนะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับพลังพี่แม็กพี่เงินนะฮะเข็นน้องๆให้ออกกำลังกายนะครับผมตอนนี้ก็ You better think of me อ้าว Doesn't really care so beat it just beat it You better run you better do what you can Could be my command Wanna be and do what you can Beat it
อันนี้มันคือห้ามปะ
ไม่แน่ใจนะ
ไม่ห้าม
Beat it Beat it มาหาไอ้มาอยู่ไหนครับไอ้ Strong just fight แวบแวบ แวบแวบเท่านั้น
ค่ะ
เฮ้ยบีดีผมหายไปไหน จะทำอย่างนั้นนะ
มีคนโทรมามีคนโทรมา
มันมีคนโทรมา
มีคนโทรมา
ทำไงไม่ได้นะครับไฮโซ คุณจะมาปิดบีดผม
บอกพี่เต้ว่าโทรมาเวลาอื่นได้ไหม
กลางคันแบบนี้ไม่ได้
พี่เต้โทร
ไหนพี่เต้เหรอ
พี่เต
มา
มาเนี่ย้ ผมรับเอง
รับ
จะทำอย่างนั้นนะ
รับไอเนี้ยเปิดเสียงอ่ะนะ
เสียงมาละ เดี๋ยว
เปิดลำโพง
ไลฟ์อยู่ด้วยนะ
ฮัลโหลครับ ผมเองนะครับที่เป็นไฮโซนะฮะไฮโซเปลี่ยนมือแล้วฮะ <laughs> พี่เต้อยู่ไหนพี่
เขาถามว่าน้องไปไหนบอกไปดินเนอร์กับแม่ค่ะ
อยู่นู่นเหรอ
ไปดินเนอร์กับแม่ค่ะ
คุยกับไฮโซดีกว่าคุยกับผมไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
คุย แต่ว่าคุณได้ออกไลฟ์นะคุณเต้
เฮ้ยคุณจะปรึกษาอะไรผมตอนนี้ผมไลฟ์อยู่เนี่ยคุณรู้ไหม
มันอยู่ในไลฟ์นะ
แต่ว่าเสียงพี่เต้ไม่ได้ออกไลฟ์ไง ไม่งั้นมันจะเซ็กซี่เกินไปอะดิ <laughs> เฮ้ย
โอ้ยโชว์เหนียวอ่ะ
<laughs> ทำดีๆ
เพลงหาย
อ่า
คนเพลง
แยกส่วนใช่ไหม
นอกจากดูลูกบาสแล้วต้องดูลูกเต้ด้วยเหรอ
เชื่อ เชื่อผมว่าแยกส่วนอ่ะ
เออก็มีเป็นแม่หลายคน
ดีกว่าเยอะพี่
แยกส่วนอะไรอีกอะ
อะไรนะอะไรนะ เฮ้ยคุณจะเปิดเองเลยเหรอ จริงปะเนี่ย จริงจังคุณจะไปฝึกเปิดแผ่นเลยเหรอ
ไม่แล้วทุกคนในไลฟ์อะอยากรู้หมดแล้วนะ
รอ
เออว่าคุยอะไรกัน
เฮ้ยพี่เอ้ยไม่ละอย่างนี้พี่เปิดเป็นดีเจหรือว่าเปิดเป็นฟังเฉย
จะให้หนูไปเป็นดีเจเหรอ
ๆอ่า ก็คือถ้าเปิดเป็นฟังเฉยๆอ่ะ
เขาจะปรึกษาเธอ
ก็เปิดสมมุติว่าเบรกหนึ่งเปิดสัก3
จะดีเจ
ถึง 5แผ่นสมมุตินะก็เออประมาณนั้นประมาณนั้นแผ่นหน้าหน้าละ25
แต่หนู
นาทีอ่ะพี่ตีไปสองหน้าก็
ค่ะ
อืม
ค่ะ
หนู
โอ้ยโอ้ยอันนั้นมันก็มันต้องดีเจเปิดแผ่นนะพี่ ใช่ อ่า โอ้ยอันนั้นไม่ยากหรอกพี่เต้ผมสอนได้ชิวๆเลยอันนั้นอ่ะ
โทรมาได้จังหวะ
อ่า
โทรมาได้แบบถูกเวลาสุด
อ่าอุ้ยสบายเลยถ้าแบบนี้มีแนะนำเยอะเลยพี่เต้ อ่าฮะ เอางี้พี่เต้อยากใช้ turn ที่มีสีด้วยใช่ไหม หรือว่ายังไง แป๊บนึงนะ
แป๊บนึงบอกไลน์
ๆคนในไลฟ์
บอกไลน์แป๊บนึงนะ
อ่า
คนในไลฟ์บอกว่า
อะไรวะ
อ๋อเซตเหรอพี่ อืมจริงๆแล้ว <coughs> ผมว่า สิ่งที่เราเลือกใช้มากกว่ามันจะทำให้เห็นว่าเราดูอิน อาจจะไม่ใช่สีผมว่า ถ้ามีเงินกับดำเหรอถ้ามีเงินกับดำผมเอาเงินเพราะว่าดูคลาสสิกกว่าพี่
อืม
interior เหรอ
เอาสีเงินมันจะดูคลาสสิกมันจะ
อะไรใหม่
อะไรใหม่ๆ
ดูวินเทจกว่าแต่ถ้าสมมุติเราเลือกดำอย่างเงี้ยมันพอมันถลอกมันดูเก่ามากกว่ามันไม่ได้ดูวินเทจนะพี่
อะไร
ถ้าเป็น สีเงินมันยังดูแบบเป็นเงินเก่าเงี้ยมันวินเทจได้ไง ก็ต้องดูว่าพี่เต้อยากได้ feel วินเทจหรือว่า feel ใหม่ถ้า feel ใหม่พี่ก็ต้องไปใช้สีดำแต่อาจจะต้องซื้อแบบสภาพดีๆหน่อย ถ้าชอบวินเทจผมแทงไปเลยไม่เป็นสีเงินก็ต้องเป็นสีไม้อะไรเงี้ย
ๆหิวข้าวอ่ะป่ะ
ก็ ต้องยี่ห้อนั้นแหละเพราะว่ามันถ้ามันมาตรฐานแล้วไม่แพงมากมันก็จะอยู่ในยี่ห้อนั้น ใช่
ปี
โอ้ยคุณโทรหาจานไฝเลยคุณโทรหาจานไฝเลยจานไฝเขาชีเสิร์ฟให้ จานไฝเขารู้หมด แอมลำโพงอะไรถามได้เลย
แต่รถติด
ใช่ consult จานไฟเลยพี่ชิวๆแล้วก็ถ้าอยากมาดูแผ่นอะไรเงี้ยมาหาผมได้เลยนะ
ไม่ติดแล้ว
โทรมาได้เลยเสมอ
เดี๋ยวค่อยคุยค่ะพี่เต้
ได้ดีเจบาร์เดี๋ยวไปลงให้ <laughs> เดี๋ยวเอาแผ่นไปเปิดให้เดี๋ยวเอาแผ่นแบบสมมติว่าแบบ special แผ่นที่บาร์ชอบ5แผ่น
เออเอาไป
คิดไม่แพงนะพี่เต้ปกติอีเวนต์ละ 20,000 จะไปคิดพี่เต้ 80,000 แล้วกันนะ
แต่
เป็นแบบ เอาไปคิดพิเศษไงปะโถ
พี่น้องอ่ะพี่น้องกันอ่ะ พ่อลูกอ่ะ
อ๋อเป็นดีเจคนอื่นแล้วเหรอโอเคโอเคโอเค <laughs> เอาดีเจฝ้ายก่อนไหมดีเจฝ้าย
ดีเจไฮโซไง
15,000
มือขอวางก่อนได้ไหมล่ะเพลงไม่ทำงานเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้นี่ตอนนี้ผมดีเจฝ้ายขอคุยกับพี่เต้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวพี่เต้จะเข้ามายังไงเดี๋ยวบอกแล้วกัน
ไม่ใช่หนูจะวางแล้ว หนูจะวางก่อนเพราะว่า
ได้จ้าพี่เต้
อืม
ครับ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  ขอโทษนะท่านผู้ชมพอดี
พี่เต้
รุ่นพี่สุดหล่อโทรมานะครับผม
เพลงหายแป๊บนึงนะ
อืม
จะวิดีโอไหมล่ะพี่เต้
โทรมาปรึกษาพอดี นะฮะอ้าวอะไรเนี่ยกลับมาดีเจบาสเต็มเลยนะฮะ
อะไรเกิดบ้าง
โทษทีนะฮะทุกคนพอดีสายเข้าฮะ
เพลงหายดอก
แต่ว่าเยอะแล้วข้างหลังมีเศรษฐีนะฮะดูสิ นี่โอ้โห
มันจะสวยเกินไป
ก็คือถ้าแต่งหน้าก็สู้เลยนะ
เออ
แหมถ้าปันไหนไม่แต่งหน้าแล้ว อย่านะอย่า
เออก็ตอนนั้นไงในอันนั้นอะที่บอกว่าแกเบอร์ฉันว่าฉันไม่ได้แต่งหน้า
อย่า แกเบอร์ฉันใช่
ไม่ใช
ทุก่คนคลิปบาเด็กอ้วนนะครับ
ไม่เกี่ยวไม่ อันนั้นแต่งแล้ว
อ๋อแต่งแล้วนะ
อ๋อ
ได้แค่นั้น
อ๋อโอเคโอเคโอ้นี่ขนาดแต่งแล้วนั่นน่ะ
ลาล่าแบ้ มาทำมาขายของไม่ใช่เหรอ
เออ
เอามาขายของนะ ไปไหนนะครับโอ้วันนี้ผมไปทำหลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้ววันนี้
กินข้าวกับแม่มันเนี่ยแหละ
เป็นวันเกิดน้องไปฝนด้วยนะครับ
อุ้ย
เราก็จะไปกินข้าวโดยที่ไม่มี <laughs> แล้วก็เข้าวิดีโอ Happy birthday นะหนู
เพื่อ Happy Birthday
กิน ข้าว
บ้าเรามีโทรไปแล้วนะครับผม
ไปฝน
โทรไปหาน้องละ นะแวะมาหาเฉยก็ กะว่าจะแวะมาสัก10 นาทีพี่เต้ก็เอาไปแล้ว8 นาที
จริง
เหลือ2 นาทีแล้วนะ
เหลือ 2 นาทีแล้วนะรู้ยัง สปอร์ตซีรีส์เรื่องใหม่
ตลกพี่เต้อะ
แล้ว
นะ
มีคน
นะ
เอาเพลงหาย
แล้ว Beat It Beat It อยู่ไหนอะ
อยู่นี่
Beat It อะ ตึงตึงตึง Beat It Beat It ตึงตึงปั๊มปะดาว จักปั๊มปะดาวปั๊มปะ แม่ยะเหงาแหละ จักปั๊มปะดาวจักปั๊มปะดาวปั๊มปะดาว ว้าว ว้าว ว้าวโซโล่กีตาร์ให้ดูเป็นไง
อาจารย์ตาชิดซ้ายแล้วเนาะเจอน้องโซโล่อะ
จานตาก็ต้องยอมจังหวะเนี้ย ปั๊มปั๊มปั๊ม
เอาสัก2 ชั่วโมงได้ไหม
ปั๊มปั๊มปั๊มปาดามปั๊ม
อืม
ปาดามปั๊ม ปีดา ปีดา 在仔仔你好可爱，谢谢你也可爱哦。
อ่ะขายของไหม
เฮ้ยขายของอะไรอ่ะ
อ้าว
อันนี้มันไอจีอุ้ยไม่ไอจีร้านเสื้อผ้านี่
เสื้อใครสวยจัง
อ๋ออันนี้เขาจะออก ชุดซุดด้วยนะ
สุดกีฬา
ออกชุดกีฬานะฮะ
สามสี
เฮ้ยนี่มันเขาออกชุดกีฬาโอ้ยนี่เขามีแก้วด้วยนี่
เออ
นะ
สงสัยต้องเปลี่ยนแก้วแล้วล่ะ
แต่แก้วนี้เก็บความเย็นนะ
เออเดี๋ยวต้องใช้ละเพราะว่า ทุกวันนี้ไม่ค่อยเก็บเลย
อากาศมันร้อน
ใช่เอาจริงนะใส่น้ำแข็งเนี่ย ปิดฝานี่คืออยู่ได้แบบ เป็นปีอ่ะ
คุณผู้ชมงงแล้วพูดถึงอะไร
อยู่ได้เป็นปีอ่ะทุกคน
อืม
แต่ก็ต้องหัดเติมน้ำแข็งเรื่อยๆนะฮะ
31ใช่ไหมขายวันที่ 31
ใช่
เราจะอยู่ได้เป็นปีเลยนะฮะโอ้นี่เขามีแก้วสีชมเอ้ยไม่ใช่สีม่วง
สีม่วง สีม่วง
สีมงนะสีมงแล้วก็สีเขียว นี่ แก้วสีเขียวนะ แล้วก็มีชุดนะครับผม นี่
วันนี้น้อง
โคตรเฟี้ยวจะเหมียวเงานะครับผมโคตรเฟี้ยวจะเหมียวเงา
มาดู โรงงานกระดาษด้วยตัวเองโรงงานปริ้น
เกียมรอเรียงครับ photobook ใกล้แล้วนะฮะ
นี่วันนี้มาทำอะไรวะ
มาทำอะไร
มาดูโรงงาน
เฮ้ยดูโรงงาน
ด้วยตนเองเลยนะ
เนี่ยตื่นเต้นปะ
เป็นเจ้าของไงก็เลยต้องมาดู
ตื่นเต้นไหมทุกคน
เจ้าของโรงงาน
ทุกกระบวนการ
จะกระปึมปึมจะกระปึมปึม
น้องฝนเกิดวันเดียวกันเลย ชอบสีม่วง พี่โซมา
สวัสดีจ้าพี่โซ สวัสดีจากประเทศไทยพี่โซสวัสดีคร
เพราะว่าเดี๋ยวัเวียดนามจะมีบัสแล้ว
บ
<laughs> แม็กกี้บาส
นี
เหลืออี่ก8คนและพี่สวง
พี่ลูกปางพี่ลูกปาง
โทรศัพท์ฉันอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่น
อยู่นี่ คุณทำให้ผม
โทรศัพท์
ไม่คุณเอาไม้ให้ผมขายของแล้วคุณก็ลืม
ฉันก็ว่าอยู่ไหนวะโทรศัพท์ฉันอันแรกอยู่กับพี่เต้
<coughs> ไหน
คุยกับพี่เต้ไงฉันก็หาไปดิ
Walking, walking any
โคตรจะน่ารักเลย
โคตรจะน่ารักเลย แหมจะไปสู้พี่โซได้ไง
ไปละ
อยากน่ารักเหมือนพี่โซอะครับ อยากจุบุแบบพี่โซได้ไหมฮะ
อยากเท่
อยากเท่เหมือนใครฮะ
พี่สวง
<laughs> นั่นพี่สวงเหรอพี่สวง อันนี้พี่โซนะฮะ
อันนี้พี่โซ
โซเหรอ
ใช่พี่โซ
Happy Birthday ให้ชีย้อนหลังสิ
เอ้ยน้องลูกปัง
ปีเกิดไป
ผม happy birthday เขาไปแล้วนะฮะ ในเม้นต์น่ะ
ในมิ้น
แฟนมีเป็นนามพร้อมไหม ก็พร้อมอยู่ พี่โซว่างใช่ไหม
หลายคู่เลย
พี่โซว่างงานใช่ไหม
ดูหัวเราะดิ คุณเฮ้
I don't want any
เสียงเริ่มกลับมาแล้วนะ
เสียงเริ่มกลับมาแล้ว
แต่รอให้รอ
โหยเปลี่ยนเพลงได้ไหมไม่อยากฟังไมเคิลแจ็คสันเลย
คุณลุง
หน้ามัน
ไม่เราก็
จะร้องตามใช่ไหม
หน้ามันยู่ตลอดเอามานี้เดี๋ยวผมเปิดเพลง
เราจะลงไลฟ์ไง
ดูดิ เราไม่ลง เราจะอยู่ แล้วแต่อารมณ์
เลือก
อันนี้เพลงอะไรซิตี้อะไรเนี่ย เดี๋ยว เอ้ย ซิตี้เนี่ยไว้ก่อนนะซิตี้
อะไรอ่ะไม่ใช่
ร้องไปแล้วเหรอ
ไม่โปรโมทไม่โปรโมทไม่โปรโมท
อะไรวะ
โอ้ยอยากฟังอะไรซิตี้ซิตี้
ซิตี้ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวว่ากันทีหลัง
สนุก
อยากฟังแบบ อะไรเดียจอชเบนสัน
บ้าเหรอแกจะคิดว่าให้ฉัน
ฉันจะฟัง
เข้าแบบนี้ได้ยังไง
เอา
เอ้ยก็อย่าตีกันครับ
เฮ้ยไม่ได้นะคุณต้องมีน้ำใจให้ผมบ้าง
เราจะฟัง You want มันนงมันนาว how much
ชัว
ไหนเอาเพลงมันนงมะนาวผมอะ
เจอไหมอ่ะ
เจอละ
โอ๊ยรถ
ขอบคุณค่ะ เนี่ยมีน้ำใจแบบเนี้ย
You want มันนงมะนาว how much ไปไหนกันมา ไปทำธุระไปทำงานกันนะมา
ไปโรงงานกระดาษ
โอ้ มาละ ดิซิตี้นะครับสำหรับดิซิตี้ตอนนี้กำลังวันนี้มี รออีกสักนิดนึงได้แน่นอนนะครับดิซิตี้เจอแน่นอน My life without you need me There was so BMG Do you know I know a little bit.
Just a little bit. 可以中文一点点，泰国也一点点。ภาษาไทยนิดหน่อย แต่ภาษาเมืองแล้วแรดนะครับผมมาได้เลยนะ Trust me now to live without you.
แล้วนั่ง
You want มันนงมันนาว how much อะไรอ่ะ
แล้วทำไมถึงมาฟัง เพลงงานแต่งป่ะเนี้ยอุ้ย
เอ้ยไม่เพลง
ใช่ป่ะเพลงงานแต่งป่ะ
นี่เกือบหลับแต่กลับมาได้นะเมื่อกี้
โดนเบรกใส่ดังมาก
You want มันนงมันนาว You want มันนงมะนาวนะครับผม ขอเมืองสักคำเอาคำว่าอย่างดีครับ
คำว่าเมือง
นี่ตลกเลยฮะ นี่ ตลกจะไฮโซ
คำว่าเมือง
คำว่าเมือง <laughs> ตลกเลยอันนี้ตลกจี้เลยจี้คำว่าอะไรนะคำว่าอะไรนะ จี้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  ต้องเล่นกับเขาหน่อยนะพี่ไฮโซ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเหงาหน่อย
ฝ้ายเรื่องเนี้ยน่าดู
เรื่องอะไรอ่ะ
ความรักยังจะอ่าไปละ
เอาไปแล้วเหรอ
ฝ้ายไม่เห็นละ
เอาเหรอไม่เป็นไรเจสส่งมาให้ใหม่
ได้ได้
เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน เพราะว่า
มากรุบกริบพอ
มาแบบ แวะแวะ โอ้ถ้าผมขับเองผมไม่ไลฟ์หรอกครับทุกคน Oh me now, trust me now. I don't want to live without you. Nothing gonna change my love for you.
นี่คือวอร์มเสียงรอเวียดนาม
You want มันนงมันนาวเอาไหม สักสามกีบ
เดียวกันตาย
เอาไหม Nothing gonna change my love for you. You want มันนงมันนาวเอาก็
เอาก่อน
<laughs> เป็นเมืองด้วยเป็นเมือง
เออ
เป็นไง
อันนี้เป็นแบบ
Nothing gonna change
เวอร์ชันเมือง
my love for you. You want to know by now how much I love you. Thank you, thank you. Nothing's gonna change my love for you. จะเอามานงมะนาวสามแก่นเอาก็ มีสามแก่นเลยเนอะ ลินดูลินดู Nothing gonna change. You want มะนงมะนาว มะนาวเยอะมาเปลี่ยนเพลงดีกว่ามะนาวเยอะอันนี้ขอเปลี่ยนสักเพลงหนึ่งได้ไหมฮะแล้วเดี๋ยวจะลากันไปด้วย
ด้วยบทเพลงนั้น
เพลงอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องใช้เสียงเยอะ
ไม่จะใช้เสียง
ด่าฟ้องหมอแล้ว
ไม่เป็นไรผมเป็นพวกกับหมอ
พูดด้วยกัน
อันนี้เพลงเดิมนี่
เหมือนเจนิสบอกไงบอกว่าโอเคงั้น
เปลี่ยนหมอ
ถ้าไม่ดีขึ้นเปลี่ยนหมอ
ไม่ได้เราไม่ผิด
ไม่ได้ผิดที่เราหมอผิด
ผิดที่หมอ
ผิดที่หมอนะ เพลงอะไรดียูว่ามะนาว โหลิสเจอันนี้ก็ได้นี่เนี่ย
ไม่ใช่ดิฉันนะ
ติ้งตุ้งติ้งตุ้งตุ้งตุ้ง ตุ้งตุ้ง
ที่มีน้ำ
For
เอาน้ำพี่ดิ
a while.
เอาน้ำเมื่อกี้พี่เท
เดี๋ยวหนู ลืมไปว่าเมื่อเช้ามันมีแค่ครึ่งขวดที่ใส่
For a while, love was all we could do.
อันไหนก็ได้ป่ะ
We were young and we knew that it right.
อันไหนก็ได้ กินได้หมด ที่ยังไม่เปิดอ่ะอันที่เปิดเรา
Oh,
ก็จิบเมื่อกี้
our love was true for a while.
เฮ้ยมีไอ้นี่นะ
Pay no mind to the passion.
วิงแซบ
Every night, something right.
น้องเปิดยูนิคอร์นนะ
Let's go. All the way. Something happened all the way. Oh, yesterday was all we had. And oh, after the love is gone, how could you leave me up? My mistaken love. Oh, after the love is gone, you could be right from. เนี่ย ไฮโซปิดเพลงผมเนี้ย เฮ้ยใครมาเกิลข้ามใครเกิลข้ามอะไร ใครเกิลข้ามมาลองอะไร อ่ะฮะ โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร สวัสดีครับพ่อ จะไปแล้วเนี่ยพ่อมาผมจะไปแล้ว เมื่อไรพ่อมา ไฟจะไป นี่ ขนาดเพลงเซ็กซี่นะครับเจ๊ฝ้าย Was right. Hey. เอาลิงมาไว้เบาะหลังทำไม
ใครอะ
เอ๊
ตัวตัวค่ะตัวตัว
เออ ตัวเซนนัวได้เลยนะฮะพ่อมาเล่นเลย ฮะ ให้เวลาอีก2 นาทีไปละ Something happened along the way. Yesterday was all we had. Let's go, let's go. I know after the love's gone. How could you leave me up? And let me stay around. Oh, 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 after the love is gone. You should be right, is wrong. If I, oh, after the love is gone, you should be right is wrong. Love is lost before. Oh, after the love is gone, you should be right is wrong. Love is all before. Oh, นี่โซโล่ไปโซโล่ Yeah. ปามพร้อมกัน
อยากมีของน้ำเข้ามาแล้ว
ฮัลโหล
ได้ มาห้อง157ค่ะ กระเป๋าพี่ไปไหน ไม่เป็นไรเอาอันนี้
เจเจขอเปลี่ยนเพลงได้ไหมแน่นอนครับ
เอากระเป๋าให้พี่หน่อยเอากระเป๋าให้พี่หน่อย
เอาปิดเลยเหรอ ปิดเลยใช่ไหม
เอากระเป๋าให้พี่หน่อย
โถเอ้ยทุกคน
ถึงแล้วอ่ะ
Love X Love ก็ดีนะฮะ ตึงตึง
ได้แหละเอาหมดเลย
Remember นี่เสียงมันมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะทุกคน Remember
หนูเอาอันแบบ
Remember จริงๆด้วย
บายบาย หิวข้าว
ได้ จะไปแล้วนะทุกคน Yeah. Oh, remember.
ตั้งใจสอบนะครับ สู้ๆนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับ บาเด Why sail sail จะไปแล้วจะไปแล้ว
ปิดเลย
ปิดเลยนี่เป็นไง ปิดไล่ด้วย อ่ะ จะไปแล้วนะทุกคน ให้เห็นแต่ร่องรอยฟิลเตอร์ นี่เป็นไง นี่ฟิลเตอร์โอ้ดูไม่ใช่เราเลยอ่ะ เออ จานครับ จานเตรียมเลยได้เลยนะฮะ เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันเองนะฮะจาน จานเกียมได้เลยนะจาน Forever oh ooh. Yeah. Oh, yeah that ไปแล้วทุกคน แล้วเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้
เฮียบอกเห็นบาสไลฟ์เหมือนเธอเป็นวิญญาณเกาะหลังเรา แรงมาก
<laughs> ใครอ่ะ
เฮียภู
โอ้โหสวัสดีครับ มาส่องเลย
บอกว่าเหมือนวิญญาณเกาะหลัง
ตอนนี้ผมมาเหมือนวิญญาณสุดๆเนี่ย ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายครับ
เข้า
กินข้าวแล้ว
กินข้าวกังเนอหิวแล้ว ตัวอะไรวะนี่ ดูดิเจ๊ ผมมันหมีนี่แบบ
ไม่มี
หมีในความมืดอ่ะ
ไหนวะ
นี่
อ๋อ
เหมือนหมีอะไรสักอย่าง
เออข้างหน้ามัน
เนี่ยดูดิ
เหมือน ที่มาร์กตาปะเนี่ย
เออ feel แบบมาร์กตา ดีละมาร์กให้หน่อยเถอะ มันจะได้สดชื่นนะฮะไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวไว้มาไลฟ์อีกให้หายคิดถึงนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย อ่ะเปิดไฟให้ดูหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันนะครับเพราะว่าผมหิวแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาส
โอกาสหน้า
โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีลาไปก่อนสวัสดีค่ะ